ค่ะ สวัสดีค่ะ คือก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะอยากจะให้ เอ่อ อยากจะแบบ เขาเรียกว่าให้ใครสนใจอะไรมากมายกับชีวิตของตันนะนะคะ คือหมายถึงว่ามันตันเดือดร้อนจริงๆ ตันถึงอยากจะบอกให้หลายๆคนรู้นะคะ เดือดร้อนจริงๆ ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆ ก็คงจะไม่อยากจะเล่าอะไรให้ ให้เหมือนกับว่าเป็นประมาณว่าเรียกร้องความสนใจอะไรมากมายนะคะ คือว่าเดือดร้อนจริงๆ เอ่อ มีเป็นถึงขนาดเรื่องที่ว่าต้องพยายามหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงความเครียดนี้นะคะ หลีกเลี่ยงความเครียดนี้ และการที่ได้เชิญชวน เอ่อ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ท่านที่เป็นนักร้องนะคะ จะดังหรือไม่ดังหรือยังไงหรือสมัยไหนยุคไหนเพลงอะไรแล้วอะไรแล้วแต่แนวไหนแล้วแต่นะคะ ก็ เอ่อ ก็ไม่ใช่ถึงขนาดที่คิดว่าทำไมเนาะเราสงสัยจะเราคงจะไม่ได้ผลผลประโยชน์อะไรจากการที่ทำทำแบบนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกบ้างเหมือนกันบางทีแบบว่าคิดว่าเอ๊ะน่าจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างสักหน่อยเถอะอย่างน้อยๆเออเอออย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามีส่วนแบ่งเป็นเป็นเงินเลยนะคะเป็นเงินส่วนแบ่งเพลงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเพลงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อก็หลายหลายท่านนะคะที่เป็นนักร้องอย่างเงี้ยถ้านับนับนับมาก็หลายคลิปหลายอะไรหลายคลิปหลายเพลงต่างๆนะคะเอออย่างน้อยๆเพลงละหนึ่งร้อยบาทหรือไม่ก็แต่ว่าสิ่งที่ว่าตันคิดว่ามันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้ก็เพราะว่าเอ่อไม่ทราบว่าท่านใดไปดูใน ไลน์ นะคะโปรแกรม ไลน์ โปรแกรมโปรแกรม ไลน์ หรือว่าพวกแบบ ไลน์ ก็คือเป็นพวกโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะ ไลน์ อย่างเงี้ยนะคะ ไลน์ ของเอ่อพี่พอภัทรพลศิลปาวาจานะคะเป็น ไลน์ ของเขาแล้วคือหมายถึงว่าที่เขาแสดงออกมาจาก ไลน์ ส่วนมากเป็นอัตโนมัติก็คือเป็นอัตโนมัตินะคะหมายถึงว่าเอ่อคือก็จะต้องเข้าไปศึกษาเข้าไปฟังหรือถ้าเกิดว่าเป็นการเสียเงินก็ต้องเข้าไปเสียเงินไปฟังถ้าเขามีการให้ลงทุนก็คงจะต้องลงทุนจริงๆนั่นคือหมายทางหมายความว่าได้ลงมือทำจริงๆได้เป็นรูปธรรมแล้วนะคะเป็นรูปธรรมแล้วหมายถึงว่าอ่ะนี่เดานะคะเดาจากความรู้สึกหมายถึงว่าอ่ะบางทีเขาก็จะให้ฟังฟรี บางทีเขาก็สอนฟรี เข้าไปในโปรแกรมหลายอย่างทาง โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง อย่างเช่นแต่รู้จักว่าโปรแกรม Zoom อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีเขาก็ให้ไปฟังฟรี หรือว่าบางทีก็ก่อนที่จะเข้าฟังจะต้องมีการเสีย ค่าอาจจะเป็นค่าเรียนของเขานะคะ เสียด้วย และฉันเชื่อว่า พอเข้าไปถึงค่าเรียนที่เสียเขา แล้วก็เข้าไปฟัง รายละเอียดอีกหลายๆอย่าง จะต้องมีการลงทุนแน่นอน ลงลงทุนก็หมายถึงว่าคุณต้องควักกระเป๋าส่วนตัวเงินของคุณในบัญชีของคุณเนี่ยนะคะ ลงแน่นอน จะกี่บาทแล้วแต่แน่นอนเขาจะเขาจะบอกเองรายละเอียด รายละเอียดเขาบอกเองนะคะ ว่าอาจจะเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นยังไงเขาก็จะบอกเองนะคะ ซึ่งมันคือรูปธรรมแล้วมันเริ่มเป็นรูปธรรมแล้ว นะคะ แล้วแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น สิ่งที่สิ่งที่ฉันคือมันเป็น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถทำได้เลยค่ะ ไม่สามารถทำได้เลยเพราะว่า ก็อยากจะบอกตรงๆนะคะว่าในอดีตเนี่ย ในอดีตเคยที่จะ อยากจะเอ่อมาทางนี้นะคะเป็นเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อสายนะคะสายสายสายทางนี้มาตลอดนะคะ ก็เลยไปเสี่ยงการที่แบบว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ดูเหมือนกับได้เงินง่ายๆการลงทุนได้เงินง่ายๆนะคะแต่ มาส่วนมากก็จะเป็นการที่ถูกโกงไป เยอะ ถูกโกงไปเยอะโดยที่ มันให้ความหวังบ้าง มันลิบเอาเงินไปเฉยๆเอ่อประเภทที่มันเอาลิบเงินไปไม่ใช่มากมาย ลิบเงินไปสองสามพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันอะไรอย่างเงี้ยลิบเงินไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็ค่าให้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  สร้างความหวังให้กับ คนที่ไปตกเป็นเหยื่อนะคะประมาณแบบให้กลับมาว่าการกลับมาปันผลของ แต่ปันผลนะจะได้เป็นถึงหลัก หมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเสียเอาแบบนั้นเยอะ เยอะนะคะเยอะแต่ก่อนนะคะก่อน เอ่อแต่เมื่อเจ็ดเอ่อหกเจ็ดปีสิบปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ก็เลยมันทำให้จนถึงปัจจุบันนี้ มันไม่สามารถที่จะไป ทำไปลงมือทำได้อย่างจริงจัง นะคะของในที่ เอ่อที่สามารถที่จะเข้าได้ก็คือหมายถึงในในไลน์ของพี่พอภัทรพลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตันทำได้ตอนนี้นะคะก็คือมีอย่างเดียวก็คือหมายถึงว่า ได้ยินเพลงเพลงที่ไหน สามารถเอ่อร้องซึ่งเป็นเกียรติให้เขาได้ นักร้องท่านไหน นะคะ อ่าแล้วก็ ลง YouTube แบบนี้ เท่าได้เท่านั้นเอง นะคะส่วน ใครที่จะถามว่าแล้วคุณจะแล้ววัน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 หนึ่งเนี่ยคุณจะได้เงินยังไงคุณจะได้เงินยังไงล่ะคุณทำแบบนี้คุณได้เงินยังไง อันนั้นขอขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่อยากจะบอกใครๆนะคะขอ ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของตันเองนะคะ เพราะว่าตันตอนนี้ไม่มีความสนิทชิดเชื้อกับใครทั้งนั้นนะคะ โอเคทีนี้ก็ ก็เล่าสู่กันฟังแค่นี้กันนะคะ อันนี้ก็จะ อ่า นี่ก็ขอจะขอแนะนำ คุณปอปริชาติอาสยามนะคะชื่อเพลงเห็นฉันเหงาอย่าเหมาว่าง่ายค่ะ แค่อยากมีบางคนเข้าใจเลยเปิดใจให้เธอเข้ามาอยากให้เธอมาซับน้ำตาที่เปียกข้างใน ที่มาพบทุกครั้งหลังเลิกงานแค่ต้องการสักคนไกลๆผิดหรือไร ที่ฉันอ่อนแออย่างนี้ นี่นะหรือคนที่ไว้ใจ คนที่ฉันให้ความสำคัญคนคนนั้นที่ฉันนั้นคิดไปว่าแสนดี เธอเอารักที่ฉันให้ไป ไปทำลายด้วยการย่ำยีเท่านี้เองโทคิดแค่มาล่วงเกิน แค่เห็นฉันเหงา อย่ามาว่าฉันนั้นง่าย แค่วันนี้ใจอ่อนไหวไม่ได้แปลว่ากายฉันยอม ปล่อยให้ฉันเหงา ถ้าเธอนั้นคิดว่าเธอแค่มาหลอก ให้ใจมันล็อก ดีกว่าเสียใจ นี่นะหรือคนที่ไว้ใจ คนที่ให้แต่ความสำคัญคนคนนั้นที่ฉันนั้นคิดไปว่าแสนดี เธอเอารักที่ฉันให้ไป ไปทำลายด้วยการย่ำยีเท่านี้เอง โทคิดแค่มาล่วงเกิน แค่เห็นฉันเหงา อย่ามาว่าฉันนั้นง่าย แค่วันนี้ใจอ่อนไหวไม่ได้แปลว่ากายฉันยอม ปล่อยให้ฉันเหงา ถ้าเธอนั้นคิดว่าเธอแค่มาหลอก ให้ใจมันล็อก ดีกว่าเสียใจ แค่เห็นฉันเหงา อย่ามาว่าฉันนั้นง่าย แค่วันนี้ใจอ่อนไหวไม่ได้แปลว่ากายฉันยอม ปล่อยให้ฉันเหงา ถ้าเธอนั้นคิดว่าเธอแค่มาหลอกให้ใจมันล็อก ดีกว่าเสียใจ คือถ้าแบกความเครียดไว้ไม่ได้ค่ะ จะต้องตัดความเครียดไว้จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้โกหก ไม่ได้ตอแหลแล้วเพื่อนบางคนบอกตอแหลอะไรปะเนี่ย